ณดินแดนที่มีประวัติความเป็นมามายาวนานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั่วทุกหย่อมหญ้าล้วนแล้วแต่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แห่งนี้ที่เคยเป็นนาและมีต้นมะขามต้นเตี้ยๆขึ้นอยู่มากมายทั่วทั้งอาณาบริเวณ จึงถูกเรียกขานสถานที่แห่งนี้ว่าทุ่งมะขามหย่อง
ทุ่งมะขามหย่องนี้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ เป็นมรดกภูมิแผ่นดินของชาติไทย นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ภูมินิเวศวัฒนธรรม และพระราชกรณียกิจจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงพระปรีชาสามารถปกป้องแผ่นดินไว้ให้ประชาชนชาวไทยได้รับความร่มเย็นเป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแนวพระราชดำริ พัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำที่รกร้างนานกว่า สี่ ศตวรรษ ให้แปลเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาและเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย กับการเรียนรู้เพื่อการดำเนินชีวิตให้อยู่ในธรรมชาติของพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้อย่างสะดวกสบาย พระมหากรุณาธิคุณเพื่อประสบนิกรได้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ ประชาชนจึงพร้อมใจกันเรียกขานทุ่งมะขามหย่องว่า เป็นผืนแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณ
ผืนนาแห่งนี้มีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสมรภูมิสู้รบกับข้าศึกหลายครั้งที่สำคัญของกองทัพไทยครั้งใหญ่ คือในแผ่นดินของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พระมหากษัตริย์องค์ที่ สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา
ตามประวัติศาสตร์ระบุว่า วันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนสี่ ปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพร้อมด้วยสมเด็จพระสุริโยไทย พระมเหสีซึ่งฉลองพระองค์เยี่ยงพระมหาอุปราช และพระราชโอรส พระราชธิดาทรงช้างศึก ยกกองทัพไปตั้งรับการทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร ในสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้น กองทัพไทยเสียหลักจนเป็นเหตุให้สมเด็จพระสุริโยไทย ต้องพระแสงของง้าวของพระเจ้าแปรสิ้นพระชนบนคอช้าง
ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ที่ตรงกับแผ่นดินของสมเด็จพระมหาธรรมราชานั้น มังมอดหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของมังสามเกียรติหรือมังกยอชวา พระราชบุตรของพระเจ้านันทบุเรง ได้ยกทัพมาตั้งค่ายที่ขนอนปากคูริมทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้
การป้องกันข้าศึกครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นที่สมเด็จพระมหาอุปราช ทรงดำริตัดกำลังทัพหลวง โดยนำทหารออกปล้นค่ายด่านหน้าของหงสาวดีจนข้าศึกแตกพ่ายถอยหนี พระองค์จึงไล่ตามตีไปถึงค่ายทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดี แล้วเสด็จลงจากหลังม้า ทรงใต้พระโอษฐ์ข้าพระแสงดาบนำทหารปีนบันไดขึ้นกำแพงค่าย แต่ถูกทหารใช้หอกแทงตกลงมาหลายครั้ง เมื่อทรงพิจารณาว่ากำลังทหารน้อยกว่าข้าศึกอาจเสียทีได้ จึงเสด็จกลับพระนคร ทำให้พระแสงดาบเล่มนี้ปรากฏนามว่า พระแสงดาบคาบค่าย นับจากนั้น ก็ไม่ปรากฏสงครามในทุ่งมะขามหย่องอีกคงเป็นทุ่งกว้างที่เอื้อประโยชน์ต่อเกษตรกรรมของชาวพระนครศรีอยุธยาอยู่นานถึงสี่ศตวรรษ
กระทั่งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความสำคัญในครั้งนี้ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และเป็นที่จดจำของประชาชนคนไทยตราบจนชั่วลูกสืบหลาน
สถานที่สำคัญแห่งที่หนึ่ง พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย
ย้อนกลับไปเมื่อครั้งแผ่นดินของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อครั้งที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ได้เจ็ดเดือน พระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเบตี้ได้ยกกองทัพเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยา
เมื่อมาถึงจึงตั้งกองทัพรายล้อมไว้ทางตะวันตกถึงทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเมืองอยุธยา โดยค่ายพระเจ้าหงสาวดีตั้งอยู่ที่บ้านกลุ่มดวง ค่ายอุปราชบุเรงนองตั้งอยู่ที่ตำบลพะเนียด ค่ายพระเจ้าแปรตั้งอยู่ที่บ้านใหม่มะขามหย่อง ส่วนค่ายพระยาพระสิมตั้งอยู่ที่ทุ่งประเชษ ตามประวัติศาสตร์ว่า ครั้นวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนสี่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพร้อมด้วยพระมเหสีคือ สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ซึ่งแต่งพระองค์เป็นชายเยี่ยงสมเด็จพระมหาอุปราช และพระโอรสธิดาคือ พระราเมศวร พระมหิน พระบรมดิลก ทรงช้างยกทัพไปยังทุ่งมะขามหย่อง เพื่อหมายจะลองกำลังศึก แต่กลับได้ไปปะทะกับทัพพระเจ้าแปรเข้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร แต่พลายแก้วจักรพรรดิ พระคชาธารของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิถลำเข้าไป รั้งไว้ไม่อยู่ พระเจ้าแปรได้ทีจึงเบนช้างไล่ตาม สมเด็จพระศรีสุริโยไทยเกรงพระสวามีจะเป็นอันตราย จึงใส่ช้างทรงพลายสุริยกษัตริย์เข้าไปขวาง ได้ทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร ช้างพระเจ้าแปรได้ล่างเสยช้างสมเด็จพระศรีสุริโยไทยแงนหงาย พระเจ้าแปรได้ทีจึงจ้วงฟันด้วยพระแสงของง้าวต้องพระอังสาสิ้นพระชนบนคอช้างณที่แห่งนั้น
การทำยุทธหัตถีในครั้งนั้น กรุงศรีอยุธยามิได้สูญเสียเพียงแต่สมเด็จพระศรีสุริโยไทยเพียงเท่านั้น พระบรมดิลก พระราชธิดาพระองค์โต ทรงช้างโดยเสด็จด้วย และเมื่อเห็นพระมารดาสิ้นพระชน ทำให้พระบรมดิลกนั้นรีบใส่ช้างเข้าไปทำการยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปรในทันที
ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น พระบรมดิลกก็เสียทีให้แก่พระเจ้าแปรอีกพระองค์ จึงต้องสิ้นพระชนด้วยง้าวของพระเจ้าแปรต่อจากพระมารดาเช่นเดียวกัน ฝ่ายพระราเมศวรและพระมหินเมื่อได้เห็นดังนั้น ก็ขับช้างเข้ากันพระศพทั้งสองพระองค์กลับคืนพระนครได้ การสงครามในครั้งนั้นยังความโทมนัสพระทัยให้แก่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเป็นอย่างมากทีเดียว สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงโปรดให้จัดพระราชพิธีทำพระเมรุถวายพระเพลิงพระบรมศพ แล้วโปรดให้สร้างพระอารามขึ้นตรงพระเมรุ มีเจดีย์สูงใหญ่บรรจุพระอัฐิสมเด็จพระศรีสุริโยทัยที่บริเวณสวนหลวงกับวัดศพสวรรค์ จึงรวมเรียกกันว่า วัดสวนหลวงศพสวรรค์นั่นเอง
เมื่อพระบรมดิลกพระราชธิดาพระองค์โตสิ้นพระชนม์ทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดินั้นมีความอาลัยเป็นอย่างมากจึงทรงโปรดให้สร้างรูปหล่อเท่าองค์จริงแล้วนำไปประดิษฐานไว้ในห้องบรรทมเพื่อรำลึกถึงโดยปัจจุบันนั้นได้สูญหายไปแล้วและนี่เป็นที่มาของพระราชานุสาวรีย์แห่งนี้พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยทัยณทุ่งมะขามหย่อง
พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยทัยนี้ได้ถูกสร้างขึ้นโดยความร่วมมือของรัฐบาลและประสบนิกรชาวไทยเพื่อน้อมเกล้าถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวาระเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และสร้างเสร็จสมบูรณ์วันที่ สาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระสุริโยทัยด้วยพระองค์เอง พระราชานุสาวรีย์พระสุริโยไทยได้ดำเนินการสร้างในช่วงของรสช.ซึ่งมีพลเอกวิมล วงศ์วานิช เป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่ และมีพลเอกสุนทร คงสมพงษ์เป็นหัวหน้ารสช.นายช่างจึงได้ปั้นใบหน้าของจาตุรงคบาทให้มีใบหน้าละไม้คล้ายพลเอกทั้งสองท่าน เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งผู้ปั้นก็ได้แรงบันดาลใจ อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาปั้นเป็นพระพักตร์ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนั่นเอง
พระราชานุสาวรีย์โดยทั่วไปนั้นจะหันหน้าเข้าหาประตูทางเข้าเดียวกับสถานที่ แต่ว่าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนั้นจะต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะเจตนาให้หันหน้าพระราชานุสาวรีย์ไปทางด้านหลัง แล้วหันหลังพระราชานุสาวรีย์ออกไปทางด้านหน้า ทั้งนี้ผู้สร้างต้องการให้หันหน้าเข้าหากองทัพข้าศึกที่ตั้งอยู่จริงในสมัยโบราณ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นประชาชนที่มารอส่งเสด็จ และมีความหวังรอให้พระองค์กลับมา ดังภาพประติมากรรมที่เห็นด้านหลังนี้ค่ะ ภาพประติมากรรมประชาชนด้านหลังที่เห็นนี้นะคะ เป็นกิริยาที่แสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจของประชาชน ที่มารอส่งเสด็จสมเด็จพระศรีสุริโยไทยที่ได้ตามเสด็จพระราชสวามีไปทำการกระทำศึกค่ะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าบ้างก็มีคนชราที่ร่ำไห้ บ้างก็มีหนุ่มสาวที่อุ้มลูกด้วยความเสียใจและกลุ่มคนที่อาลัยอาวรณ์ ทั้งนี้เองคงเป็นเพราะการสงครามนี้เป็นครั้งแรกที่มีข้าศึกมาประชิดพระนคร แม้แต่สมเด็จพระศรีสุริโยไทยเองที่เป็นอิสตรีนั้นก็ต้องตามเสด็จออกไปกับทัพหลวงค่ะ เมื่อได้มาสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยทัยแล้วนะคะ บริเวณด้านซ้ายมือของพระราชานุสาวรีย์นั้น ยังมีสถานที่สำคัญที่อยู่ด้านข้างทุ่งมะขามหย่องอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญคือใช้พักพระศพของสมเด็จพระศรีสุริโยทัยก่อนที่จะอัญเชิญกลับเข้าเกาะเมืองนะคะ และสถานที่นี้ยังมีความสำคัญอีกประการหนึ่งค่ะ นั่นก็คือยังเป็นที่ตั้งธงรบในการสงครามสมัยนั้นเรียกว่าเกต วัดแห่งนี้จึงมีชื่อว่าวัดเกตนั่นเอง ย้อนกลับไปที่เรื่องราวของทุ่งมะขามหย่องค่ะ อันเป็นทุ่งที่มีความสำคัญมาแต่โบราณนะคะ โดยปัจจุบันนั้นได้ถูกปรับให้เป็นพระราชานุสาวรีย์สวนสาธารณะ หรือแม้แต่อ่างเก็บน้ำตามพระราชดำริค่ะ เพื่อยังประโยชน์แก่ประสบนิกรเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เองเนื่องมาจากพระดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รัฐบาลได้น้อมรับกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่พระเกียรติคุณและเฉลิมพระเกียรติวีรสตรีของชาติ สมเด็จพระศรีสุริโยทัย และสนองแนวพระราชดำริเรื่องการเกษตรและการชลประทานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีมติคณะรัฐมนตรีในการดำเนินการสนองพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โครงการพัฒนาทุ่งมะขามหย่องซึ่งมีพื้นที่กว้าง สองร้อยห้าสิบ ไร่ ได้แบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกใช้พื้นที่ก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยทัยและสวนสาธารณะ ส่วนที่สองใช้เป็นพื้นที่พัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แบ่งเป็นอ่างเก็บน้ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ เก็บกักน้ำได้ถึง สองจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นพื้นที่สำหรับปลูกไม้ใช้สอย การพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริทั้งสองโครงการนั้น โครงการแรก กระทรวงมหาดไทยโดยกรมโยธาธิการและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกันรับผิดชอบก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์พร้อมด้วยกลุ่มประติมากรรมป้อมค่ายที่เป็นองค์ประกอบภูมิทัศน์จำลองประวัติศาสตร์ น้อมเกล้าถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โครงการที่สอง กรมชลประทานและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกันรับผิดชอบการสร้างอ่างเก็บน้ำ การจัดภูมิทัศน์ ปลูกไม้ใช้สอยตามแนวพระราชดำริ โดยผนวกทั้งสองโครงการเป็นพื้นที่เดียวกัน
และแล้วก็มาถึงวันที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยารอคอยค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ ทรงวางศิลาฤกษ์พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
ต่อมาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีบวงสรวงพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย นับจากนั้นมา ภาพลักษณ์ของทุ่งมะขามหย่อง พื้นที่ชุ่มน้ำชานเมืองกรุงเก่า ก็ได้แปรโฉมเป็นสวนสาธารณะเป็นที่พักผ่อนและสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย อนุสรณ์สถานเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและเฉลิมพระเกียรติวีรสตรีสมเด็จพระศรีสุริโยไทย ซึ่งประกอบไปด้วยสวนน้ำ สวนสาธารณะตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า อันเป็นสถานที่พักผ่อนในร่มไม้สดเขียว ให้ชาวกรุงเก่าได้ชื่นใจเพียงไม่นาน เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เกิดมีเหตุการณ์น้ำหลากท่วมพื้นที่ทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี และชัยนาท อย่างรุนแรง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยพสกนิกรในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สิบแปด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดอกเตอร์สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา อัญเชิญกระแสรับสั่งพระราชทานแก่คณะกรรมการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่า ให้ใช้พื้นที่ทุ่งมะขามหย่องเป็นพื้นที่แก้มลิง รับน้ำหลากให้ท่วมพื้นที่ จากนั้นค่อยฟื้นฟูต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยครั้งนั้นได้อย่างรวดเร็ว ยังความปลื้มปิติแก่ประสบนิกรในลุ่มน้ำเจ้าพระยามิรู้ลืม
หลังจากที่น้ำลดลงแล้วหน่วยงานต่างๆได้รับสนองกระแสพระราชดำรินำพื้นที่ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้มาปรับปรุงและพัฒนาเพื่อรองรับน้ำในอนาคตรวมไปถึงใช้พื้นที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
โดยดำเนินการลดพื้นที่สวนสาธารณะรอบพระราชานุสาวรีย์ลง คงไว้เพียง ห้าสิบ ไร่ และเพิ่มพื้นที่อ่างเก็บน้ำเป็น สองร้อย ไร่ โดยขุดลอกอ่างเก็บน้ำเดิมให้ลึกลงอีก เพื่อสามารถรับน้ำเพิ่มขึ้นและกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง มีการปรับปรุงสถานีสูบน้ำ สร้างอาคารส่งเสริมศิลปาชีพและสำนักงาน ซ่อมสวนสาธารณะขยายพื้นที่และปลูกไม้โตเร็ว ปลูกไม้ใช้สอยตามแนวพระราชดำริเพิ่ม เป็นผลให้ทุ่งมะขามหย่องเขียวสดสวยงามกว่าเดิม นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเกษตรกรฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมโดยรอบ อาทิ การทำนา การเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชแบบผสมผสาน ทรงพระราชทานที่ดินเพื่อจัดทำโครงการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมอย่างจริงจัง
หลังจากอุทกภัยในครั้งนั้นทำให้พื้นที่ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ได้รับการพัฒนาและใช้ประโยชน์แก่ประสบนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าได้เป็นอย่างมากส่งผลถึงความปิติยินดีของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือภาพที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่อาจลืมเลือนและยังคงตาตึงใจอีกทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบจนชั่วลูกสืบหลานคือภาพที่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาเกี่ยวข้าวที่ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาที่เป็นผลผลิตตามแนวพระราชดำริที่ทุ่งมะขามหย่อง นับเป็นความปลื้มปิติ และเป็นความทรงจำแก่ชาวพระนครศรีอยุธยาตลอดกาล ทั้งนี้ นายทัศนะลาภรวย ผู้เชี่ยวชาญจากกรมการข้าวให้ความรู้ว่า ข้าวที่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงเกี่ยวในแปลงนาตามแนวพระราชดำรินั้น เป็นข้าวนาปรังสายพันธุ์ชัยนาทหนึ่งที่มีต้นค่อนข้างเตี้ย แข็งแรง ไม่ล้มง่าย มีความต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เมื่อหุงสุกมีลักษณะร่วนแข็ง นิยมนำไปแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ และยังทำเป็นขนมจีนได้อีกด้วย
อนุสรณ์สถานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยแห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเกษตรตามแนวพระราชดำริแล้ว ที่นี่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันอยู่เสมอ มหาอุทกภัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่งผลให้น้ำท่วมขังเป็นระยะยาวนานกว่า หนึ่ง เดือน และทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้เป็นพื้นที่บรรเทาทุกข์ให้แก่หลายครอบครัวและผู้คนอีกหลายร้อยชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่ ทั้งวัว ควาย รวมจนถึงช้างที่ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวเกือบร้อยเชือก ซึ่งแม่ช้างก็ได้ตกลูกช้างเป็นของขวัญแก่พื้นที่แห่งนี้ค่ะ และลูกช้างเชือกนั้นได้ถูกตั้งชื่อให้เป็นชื่อเดียวกับช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชว่าพลายภูเขาทอง จากวิถีชีวิตของชาวกรุงเก่าที่ดำเนินอยู่ในพื้นที่ราบต่ำแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อมีพื้นที่หลายส่วนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกและเกิดภัยธรรมชาติขึ้น ชาวไทยต่างร่วมมือร่วมใจช่วยกันพลิกฟื้นภูมิบ้านภูมิเมืองให้กลับมาสู่สภาพเดิมโดยเร็ว การฟื้นฟูทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหน้าที่คอยจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่าย และปรับปรุงรวมถึงตกแต่งภูมิทัศน์ เพื่อให้สถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจได้ดุจเดิม